สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ข้างบนสวยมาก เด็กๆชอบแกะ เด็กๆวิ่งใส่แกะเลยนะคะ เพราะว่าแกะเขาอาบน้ำตลอดเขาบอกแล้วนะคะ ว่าอาบน้ำตลอดอาบน้ำทุกวันเขาบอก จับได้อุ้มได้เขาเขาอาบน้ำตลอดไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ในเข้ามาในนี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เพราะว่าเขาบอกว่าแกะเขาสะอาด เข้ามาเขาให้เราล้างมือแอลกอฮอล์ด้วย เพราะว่าเขากลัวเราจับแกะเขา น้องแกะเข้าไปในร้านแล้ว น้องแกะเข้าไปข้างในแล้วจ้า เอฟ ซี ชัดไหมชัดกดหนึ่งให้ยายด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่บนยอดเขา เสียดายลิ้นจี่ยังไม่มียังไม่แก่เนาะถ้าแก่เนี่ยจะซื้อไปฝาก เอฟ ซี นะ เขาเอามาอุ้มแล้วเห็นไหม เพราะว่าอุ้มได้เขาบอกแล้วอุ้มได้เขาอาบน้ำตลอด อุ้มได้อุ้มถ่ายคลิปได้นะคะนั่น อุ้มมาถ่ายกับเพื่อนๆเยอะๆสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ข้างบนสวยมาก เด็กๆชอบแกะ เด็กๆวิ่งใส่แกะเลยนะคะ เพราะว่าแกะเขาอาบน้ำตลอดเขาบอกแล้วนะคะ ว่าอาบน้ำตลอดอาบน้ำทุกวันเขาบอก จับได้อุ้มได้เขาเขาอาบน้ำตลอดไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ในเข้ามาในนี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เพราะว่าเขาบอกว่าแกะเขาสะอาด เข้ามาเขาให้เราล้างมือแอลกอฮอล์ด้วย เพราะว่าเขากลัวเราจับแกะเขา น้องแกะเข้าไปในร้านแล้ว น้องแกะเข้าไปข้างในแล้วจ้า เอฟ ซี ชัดไหมชัดกดหนึ่งให้ยายด้วยนะคะเพราะว่าอยู่บนยอดเขา เสียดายลิ้นจี่ยังไม่มียังไม่แก่เนาะถ้าแก่เนี่ยจะซื้อไปฝาก เอฟ ซี นะ เขาเอามาอุ้มแล้วเห็นไหม เพราะว่าอุ้มได้เขาบอกแล้วอุ้มได้เขาอาบน้ำตลอด อุ้มได้อุ้มถ่ายคลิปได้นะคะนั่น อุ้มมาถ่ายกับเพื่อนๆเยอะๆมันจะได้สวยๆ
อันนั้นเขาเป็นแพะนะไม่ใช่แกะตัวเล็กอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออแต่อันนี้เป็นแกะเนี่ยยายเบิ้งมาเจ้า
อ๋อ อ๋อ โอ้ลูก <laughs> เขาไอ้นั่นก็เอาเอาเอาหนังเอาเอาเอาเสื้อออกจนไม่เหลืออะไรแล้วนั่น <laughs> ตัวหนึ่งนู่นไงเขาเอาขนนุ่นออก
เอ้าเหลือแค่นี้ น้องน้อง น้อง ไหน
ไม่มีเสื้อ
อันเก่าไม่กินด้วยนะ
เหรอเขารู้อีกเนาะ ทำไมเขารู้จัง
<laughs> ดูมองนะ
<laughs> ไม่น้ำน้องกินไม่ได้เป็นกาแฟ
อย่าว่ากินบ่ได้ระวังมันมาดูดของเจ้า
เหรอ เหรอ
เออของหนูมันดูดมาแล้ว
เออ
เขามีผ้าผูกคอทุกตัวเลย กูถืออันนี้ไปอันตัวนั้นพอได้กินปุ๊บมันเบะปาก
เหรอ
เออมันบ่กิน
ปากว่าง
เหรอ
หรือว่าได้กินน้ำลายตัวอื่นนี่มันอันนั้นนั่น
ตอนนี้เรามา ดูแกะนะคะ อยู่ข้างบนเขาม่อนแจ่มนะคะนี่ ฟาร์มแกะแม่อะไรนะแม่แม่แม่ อืม มันมีเพลง อืมสวัสดี เอฟ ซี จ้า น้องแกะน่ารักจ้า สวัสดีนะคะ ข้างบนก็สวยนะ เอฟ ซี นะคะบนม่อนแจ่ม ดีทุกคนค่ะอยู่ม่อนแจ่มจ้า มี เอฟ ซี จ๋า แกะน่ารักมากเลยนะคะ อืมตอนนี้เขาก็เปิดน้ำใส่ด้วยนะคะ พามาดูน้องแกะ อ๋อเหรอ
หนูซื้ออาหารแกะแล้วเดี๋ยวยายไป
เหรอ
เดี๋ยวหนูจะถ่ายตรงนี้แหละ
ถ่ายตรงนั้นเลยสวย อ่าน่ารักจังเลย แกะสวยนะคะ เอฟ ซี นะคะ
เขาอาบน้ำ
เขาอาบน้ำให้ทุกวันนะคะไม่มีกลิ่นสาบเลยนะคะ สมมติว่าถ้าเราอยากอาบน้ำให้ก็ซื้อ น้ำแล้วก็อาบให้แกะได้ เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเข้ามาเขาให้เราล้างมือด้วยนะคะ กลัวมาจับแกะ เพราะว่าแกะเขาจะมี มีบัตรเข้ามาบัตรละคนละหนึ่งร้อยบาทเอามาแลกเครื่องดื่มได้ด้วยข้างบนนี้นะคะ แล้วก็มีผลไม้มีลิ้นจี่มีอะไรถ้ามันแก่ก็เก็บกินได้ มีเงาะ แต่ตอนนี้มันยังไม่แก่แต่ดกมากเลยลิ้นจี่กินยังไม่ได้
ยายหนูบังอันนี้นะเดี๋ยวหนูจะหนูถ่ายไว้
ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี น้องเขาก็ ทำความสะอาดตลอดเวลาเลยนะคะ ทำความสะอาดตลอด เก็บขี้น้องขี้น้องแกะเนาะ ขี้เขาก้อนเล็กๆนะ ก็มีน้ำสปริง ลิ้นจี่เยอะมากเลยเจ้าของร้านบอกว่าเก็บกินได้นะแต่มันเก็บดูแล้วมันน่าจะกินไม่ได้มันยังไม่แก่เขาบอกว่ากินได้แต่มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงเขาว่าอย่างนี้ นี่นะคะ เอฟ ซี สวัสดีทุกคนจ้า พามาดูน้องแกะนี่อันนี้โต๊ะเอาไว้ให้ คนที่ขึ้นมาเที่ยวอันนี้มันร้อนเนาะก็เลยไม่มีใครขึ้นมา ต้อนรับดีมากเลยนะคะ โอ้โห แกะเยอะ สวัสดีทุกคนจ้า อยู่ค่ะฟาร์มแกะแม่อะไรนะ แม่อะไรนะเมื่อกี้ยายลืมชื่อป้ายเขาอะ เขามีชื่อร้านฟาร์มแกะอยู่อยู่ม่อนแจ่มนี่แหละ ป้ายมันอยู่ข้างล่างยายลืม รู้แต่ว่าฟาร์มแกะแม่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ พวกเด็กๆก็ถ่ายคลิปอยู่ฝั่งนู้น ก็มีเครื่องดื่มนะ สวัสดีทุกคนจ้าเราอยู่ฟาร์มแกะจ้า ก็จะมีลิ้นจี่ทุกต้นเลยนะคะ เอฟ ซี เขาก็บอกว่าเก็บกินได้นะ แต่มันไม่แก่ ก็เลยกินไม่ได้ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อ่าน่ารักมากเลยตัวเล็กๆเนี่ยนะ เล็กกระจิ๋วหนึ่ง โอ้ตอนนี้ก็ซื้ออะไรนะ ซื้ออาหารแกะ น้องน้องเขากำลังป้อนอาหารแกะอยู่ตอนนี้